สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เพชร พารวยสิพามา
ทำ
ที่บ้านบึง
เดี๋ยวจะได้
วัดบ้านบึงศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวหลวงปู่ไปทำรายการใหญ่อยู่ที่
เบิ่งเพิ่นทำพิธีเนาะค่ะเนาะ
เอ้ย เพชรบุรี
สิพามา
ไม่เอา ไม่เอา ไม่ชอบ
กุมารลงได้ไหม
ไม่ชอบ ไปเลย
ไม่ไปแล้วต้องขอลีก่อนเลย
ไม่มี
เดี๋ยวครับกุมารลงแล้ว เอาตกแล้ว
ไม่ชอบกล้อง
กุมารไม่ชอบกล้อง กุมารชอบน้ำแดง แสดงเราเข้ามานะ แต่กล้องนี่ชอบเลขเด้อ
ไม่ชอบ ไปเลย ไป
นี่ นี่ นี่
กินขนมแล้ว
กินอะไร อันนี้กินอะไร กินอะไรอ่ะ
กินขนม
โอ้ กุมารอยากกินขนม
จะกินขนม มีขนมให้น้องหรือเปล่าเนาะ
มาทำไม
โอ้ มาขอโชคขอลาภนี่แหละค่ะ
เลขคืออะไร
โอ้
เลขขนมไปให้แล้วจ้า ขนม
มารีบ่ โอ้ มารีเข้ามาแล้ว
ขนมคืออะไร
บอก
มา ตอบถูกได้ ตอบไม่ถูกไม่ได้
ขนมคืออะไร
คือขนมกินแซ่บๆ นี่แหละ
ขนมคือนม
ขนมกินเล่นครับ
ไม่ใช่ ขนมก็คือหนึ่ง
อ๋อ ขนมคือหนึ่ง
ไม่โง่
โอ้ย ลูกหลานโง่นะคะเนาะ
ปึกๆ เนาะ มีแต่ผู้ปึกๆ
จ้ะ
ขนมกินไม่ใช่ ขนมคือหนึ่ง
อ๋อ ขนมคือหนึ่ง
ว้าว
มีแต่ผู้ปึกๆ มีแต่ผู้โง่ๆ นะจ้ะ
คือหนึ่งนะ แล้วหนึ่งกับอะไรเนาะบัดนี้
หนึ่งอะไรเนาะค่ะ หนึ่งอะไรเนาะ
ให้เขาเต้นหน่อย
โอ้ เขาอยากเต้น
อยากเต้น อยากเต้น
โอ้ กุมารอยากเต้นขนมคือหนึ่ง
อยากกินขนม
อยากเต้นเพลงอะไรเอ่ย
ขนมคืออะไร ขนมคือหนึ่ง
กุมารหยังเนาะจ้ะ
กุมารีบ่ กุมารครับ
ชื่อกุ
กุมารี
กุมารี
กุมารีนะครับ
ให้แต่เขาอยู่ข้างบน ไม่ให้เขามาเต้น เขาอยากเต้น
อยากเต้น เปิดเพลง
ไม่รู้เรื่องเลย เขาอยู่ตั้งบนตั้งนาน ไม่ให้เขาเล่นแต่กับน้องกับน้อง ไม่ให้เขาเต้นแล้ว
โอ้
ให้เขาอยู่แต่ข้างบนเล่นกับน้องคนเดียว เรื่องเลย
จะเต้นเพลงหยังเนาะ บัดนี้เต้นแบบใดเนาะ จังหวะใดเนาะ
พักไหม
ไม่เที่ยง ไม่รู้จักเที่ยง ให้เขาอยู่แต่กับน้องข้างบน
มาแรงแท้วันนี้เรา
ไม่เที่ยง เขาไม่เที่ยง
ไม่เที่ยง
ไม่เที่ยง
ไม่พัก
ไม่พัก
ไม่เที่ยงไม่พักบ่กิน
ไม่ร้อนบ่
ไม่ร้อนบอกว่าไม่ร้อน ไม่ฟังเหรอหู
ไม่ฟังเหรอหู อยากเต้น
เต้นก่อน
ร้อนก็สู้
ฟังด้วย เขาอยากเต้น เขาอยากเต้น
อยากเต้นแบบจังหวะใดเนาะบ้านนี้
เป็นแบบไหนเนาะอยาก
อันไหนก็ได้หมดเร็ว
อันไหนก็ได้หมด
โอ้ยเนาะ
สาวแหล่เนี่ยนะสาวแหล่ให้เต้นเนี่ยนะ
เร็วเร็ว
ไม่ฟังก็จะอยู่อย่างนี้
น่ะ
เอาเต้นไม่มีเสียงได้ไหมลองดูสิมันดนตรีมาตามหลัง
เต้นเปล่าๆอ่ะ
เต้นเปล่าๆได้ไหมกุมารี
อยากเต้นเพลงอะไรก็ได้
อืม
อยากเต้นเลย
ไม่ฟังพูดไม่ฟังเหรอหู
อืม
ร้อนเด้นี่ร้อนเด้นี่
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนขอเต้นก่อนขอเต้นก่อน
น้องก็มันหนึ่งแล้ว
6 บาท6 บาท
เดี๋ยวหลวงปู่ตีนี่หลวงปู่ตีนี่ เดี๋ยวหลวงปู่ตีกุมารีนี่นี่
เปียโย
กุมารีออกก่อน แล้วให้ปู่นาคเขาเล่นก่อน ได้
กายาวาจาเจียตัง
ได้ลำ ไม่ได้ เราเป็นเด็กเราทีหลัง
ชินี
เราทีหลัง
ปทุมมา
ไม่ได้กินเลย
เวสุทธิเทวีปัวชี เมโพติยปี กายาวาจาจิตตัง วันทา
หกลูกเด้อค่ะ แม่ตะเคียนหยิบไข่ไปหกลูกเด้อค่ะหกลูก ข้างละสาม
ตีความหมายเอาเด้อบัดนี้ ตีความหมายเอาเด้อเลข
9
69 69
นี่เด้อค่ะปิงปองนะ อะไรไหน196เด้อค่ะ196อันนี้ใช่ได้เหรอ
ก็ ไหนคืออันไหนก่อนล่ะ
อันไหนก่อนนี่
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนไม่อันนี้ทีหลังอันนี้ทีหลังค่ะ อันนี้หลังเพื่อน
196
1962ไข่ว่าง สี่ลูก1114บ่ไข่นี่ว่างไหมเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนี่ แปลเด้อค่ะ FC แปลเด้อ โอ้อันนี้ไม่เอาค่ะอันนี้ไม่เอา196เด้อค่ะ196
196 196 ตัวนั้นไม่ใช่
เหยียบไปแล้วบ่
196เด้อค่ะ
196เหยียบเลยบ่
นั่นเลย
นั่นแหละ
196บ่ โอ้ตรงกับทะเบียนรถเด้อค่ะ196ทะเบียนรถน่ะทะเบียนรถ
196
196นู่นน่ะทะเบียนรถตรงๆเด้อ นั่นค่ะทะเบียนรถ
ไก่ไทยสันลองหรือยังอร่อยมาก
เด้อค่ะตรงกับทะเบียนรถ
โชยุก็เพื่อนสารอร่อย
ตรงกับค่ะ
ไข่เจ็บกันโอ้
ตรงกับทะเบียนรถคันนั้นเด้อค่ะ196เด้อค่ะ
ตรงกับทะเบียนรถคันนั้น กรุงเทพมหานคร196
196แล้วก็ไข่ดูไข่เด้อค่ะไข่ ไข่เพิ่นวางแบบนี้เนาะค่ะวางแบบนี้แต่บ่รู้ว่าสิตีเป็นเลขหยังเนาะไข่
แค่ไว้ก่อนไป
จุดหนึ่งสี่ลูก จุดหนึ่งกับสี่ลูกอีกจุดหนึ่งกับลูกหนึ่งจุดหนึ่งกับลูกหนึ่ง
ไม่เยอะ
นี่เด้อค่ะนี่เด้อค่ะ ตีเอาเด้อค่ะ411หรือว่า4หรือ22
วางไข่221หรือเปล่า
แปลเอาเด้อค่ะ
96
96ค่ะ
41บอกค่ะ
ไข่
ไข่สี่ลูกกองหนึ่งอีกอันก็อยู่หนึ่ง
แล้วก็เรียก
411บอกค่ะไข่414เออใช่เนาะ414เนาะ
อันนี้ข้างอันนี้ข้าง
เออไข่414ลูกปิงปองนี่ด้วยค่ะปิงปอง196
เอาอันนี้เลยชัดเจน
196ด้วยค่ะลูกปิงปอง
นี่ชัดกว่านะ
ครับ
นี่แหละเลขทะเบียน
นี่เนาะค่ะเนาะ ได้ตัวเลขแล้วเด้อค่ะได้ตัวเลขแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นวางไข่ไว้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ FC เนาะ คือสิ141เนาะค่ะเนาะไข่แต่ว่าเลขปิงปองเพิ่นนั่นได้196เด้อค่ะ196 196เด้อเลขปิงปอง ไข่เขาวางเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้เด้อค่ะ141ตีเอาเด้อค่ะเลขไข่ตีเอาเด้อค่ะ เลขธูป เลขธูป80นี่เด้อค่ะนี่เด้อ แคปเด้อค่ะแคปเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเป็นแค่แนวทางเด้อเป็นแค่แนวทาง
หนูไม่เคยมาเล
เป็นแค่แนวทาง
หนูไม่เคย